สวัสดีค่ะ วันนี้โดนัทจะมารีวิวอาคารพาณิชย์หน้าเทศบาลนาป่านะคะ สำนักงานเทศบาลนาป่า อยู่ตรงข้ามกันเลย เรามาดูข้างในกัน ชั้นล่างจะเป็นประตูเหล็กม้วนนะคะ ลึกประมาณ 11 เมตร มีพื้นที่ด้านหน้าจอดรถได้ หรือจะเข้ามาจอดในอาคารก็ได้ เพราะว่าอาคารค่อนข้างลึกค่ะ กว้างหน้ากว้าง 4 เมตรนะคะ ห้องน้ำที่เปิดเป็นร้านเสริมสวยได้ แล้วก็จะทำธุรกิจอย่างอื่นก็ได้นะคะ เปิดร้านแอร์ได้ เพราะว่าห้องน้ำค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวแบบออกมาข้างนอกได้เงี้ย แล้วก็พื้นที่ด้านหลังก็มีด้วยนะ จะทำครัวก็ได้ ข้างหลัง อันนี้ห้องมุม บันไดก็กว้างของ เอาของขึ้นง่าย บันไดกว้าง ขึ้นมาโถงข้างบนก็ยังกว้าง สามารถเป็นที่วางของเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้เลยค่ะ ถ้าอยู่อาศัยก็ดีเลย มีห้องนอน 2 ห้อง อันนี้ห้องนอนด้านหลังบ้านนะคะจะอยู่ติดกับหมู่บ้านสุขสบาย เป็นบ้านชั้นเดียวไม่บังลมเราเลย อากาศเย็นมาก ห้องน้ำด้านบนจะอยู่ตรงกลางนะคะ จะไม่มีห้องน้ำอยู่ในห้อง จะทำให้ลดเรื่องกลิ่นมลภาวะหรือการใช้งานได้ดีเลยค่ะ ส่วนห้องใหญ่ก็กว้างมาก นี่คือห้องใหญ่นะคะ กว้างไหมคะ ห้องใหญ่กว้างมาก คืออยู่กัน2ครอบครัวยังได้เลยห้องเดียว ห้องใหญ่กว้างจริงๆ นี่อยู่ตรงตึกตรงข้ามกับสำนักงานเทศบาลนาป่าเลยค่ะ เข้าออกได้หลายทาง เส้นนี้สามารถไปออกปตท.ศูนย์ปฏิบัติการปตท.ได้นะคะ ส่วนเส้นนี้เราจะไปออกซอย 12 ตรงไปนิดเดียว เลี้ยวซ้ายก็ได้ ตรงไปก็ได้ค่ะ ออกซอย 12 ได้ มีระเบียงด้วยนะคะ สำหรับคนที่ต้องการพื้นที่สูดอากาศ มีพื้นที่ระเบียงด้วย ยังไงถ้าสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 087-668-7722 นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อยากจะให้นัดรีวิวบ้านที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ